BM21 Grad คือจรวดที่อยู่ท่ามกลางความขัดแย้งมาหลายทศวรรษ โดยเฉพาะในกรณีศึกษาความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทย ชื่อของ BM21 จะต้องถูกยกขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเสมอ และทำไมระบบที่ดูเก่ายังคงสร้างความหวาดกลัวมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ เรามาหาคำตอบไปพร้อมกัน ย้อนกลับไปในช่วงต้นทศวรรษที่ 1960 สหภาพโซเวียตต้องการอาวุธที่สามารถทำลายล้างเป้าหมายเป็นพื้นที่กว้างได้อย่างรวดเร็วกว่าปืนใหญ่แบบดั้งเดิม จึงเกิดเป็นโครงการพัฒนาต่อยอดจากเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องคัตทูชาในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 จนกระทั่งในปี 1963 BM21 ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยใช้คำในภาษารัสเซียว่าแกรดที่มีความหมายว่าลูกเห็บ ซึ่งเป็นการเปรียบเปรยที่ตรงตัวที่สุด เพราะเมื่อมันเริ่มยิง จรวดจำนวน 40 ลูก จะถูกส่งออกไปสู่เป้าหมายในเวลาเพียง 20 วินาที ราวกับลูกเห็บเหล็กที่ตกลงมาบดขยี้ทุกอย่างที่อยู่ในรัศมีทำลายล้าง ในการออกแบบช่วงแรก ๆ ตัวระบบถูกติดตั้งบนรถบรรทุกอูรัน ขนาด 6x6 ซึ่งเป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความถึกทน และสามารถลุยไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นโคลนดูดในไซบีเรีย หรือทรายร้อนในอียิปต์ ความสำเร็จของ BM21 ทำให้มันถูกส่งออกไปขายมากกว่า 50 ประเทศ และถูกลอกเลียนแบบ หรือพัฒนาต่อยอดเป็นรุ่นต่างๆ มากมาย เช่น RM70 ของเช็ก หรือแม้แต่ระบบที่เราอาจคุ้นเคยในหลาย ๆ ประเทศ เรามาลงลึกถึงตัวเลขและวิศวกรรมกัน ชุดท่อยิงของ BM21 ประกอบด้วยท่อเหล็กไร้ตะเข็บจำนวน 40 ท่อ จัดเรียงแบบ 4 แถว ตัวท่อมีความยาว 3 เมตร และสิ่งที่ทำให้มันล้ำหน้าในสมัยนั้น คือระบบกลไกการยิงจรวดของมัน เพราะเมื่อกดยิง จรวดไม่ได้พุ่งออกไปทื่อๆ แต่มันใช้ระบบ Spin-stabilized ในตัวท่อยิงจะมีร่องเกลียว เพื่อบังคับให้จรวดหมุนรอบตัวเองตั้งแต่อยู่ในท่อ และเมื่อพุ่งออกไปพ้นปากลำกล้อง ครีบหางพับได้4แฉก จะกางออกทันทีเพื่อช่วยรักษาเสถียรภาพกลางอากาศ การหมุนนี้เองที่ทำให้จรวดที่ไม่มีระบบนำทางด้วยคอมพิวเตอร์ สามารถรักษาทิศทางและมีความแม่นยำได้สูงกว่าปืนใหญ่ในยุคก่อนหน้าเป็นอย่างมาก โดยตัวจรวดมาตรฐานของ BM21 ใช้รหัส 9M22U ที่มีความยาวเกือบ 3 เมตร และหนักกว่า 66 กิโลกรัม ภายในบรรจุเชื้อเพลิงแข็งที่เป็นดินขับคุณภาพสูง สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 690 เมตรต่อวินาที หรือประมาณความเร็วกว่าเสียงเกือบ 2 เท่า ระบบการสั่งยิงถูกปรับแต่งให้มีความหลากหลาย คือพลยิงสามารถเลือกยิงทีละลูกก็ได้ หรือจะยิงแบบเป็นชุดก็ได้เช่นกัน โดยสามารถตั้งจังหวะการยิงให้ห่างกัน 1 วินาทีต่อลูก ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถปลดปล่อยจรวดทั้ง 40 ลูก ให้หมดเกลี้ยงได้ภายในเวลาเพียง 20 วินาทีเท่านั้น การทำแบบนี้จะสร้างแรงดันมหาศาล และคลื่นกระแทกที่ศัตรูไม่ทันได้ตั้งตัว หรือแม้แต่จะหมอบลงกับพื้น ถ้าคุณคิดว่า BM21 Grad มีแค่หัวระเบิดแรงสูงที่ถูกใช้งานอยู่ในปัจจุบัน คุณคิดผิด เพราะความครบเครื่องของ BM21 อยู่ที่การเลือกใช้หัวรบที่เหมาะสมกับเป้าหมาย โดยแบ่งออกเป็น 4 หัวรบหลักๆ คืออันแรก รหัส 9N51 หัวรบมาตรฐานที่นิยมที่สุด บรรจุระเบิดแรงสูง และออกแบบมาให้สร้างสะเก็ดเหล็กจำนวนมหาศาล เพื่อจัดการทหารราบในที่โล่งแจ้ง อันที่ 2 หัวรบกระจายทุ่นระเบิด สามารถใช้ยิงเพื่อวางสนามทุ่นระเบิดจากระยะไกลได้ โดยการบรรจุทุ่นระเบิดบุคคล หรือทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังไว้ในหัวรบ เมื่อจรวดถูกยิงไปถึงเป้าหมาย มันจะกระจายลูกระเบิดเล็กๆ ลงมาครอบคลุมพื้นที่เพื่อสกัดกั้นการเคลื่อนที่ของกองทัพศัตรู อันที่ 3 หัวรบส่องสว่าง ใช้ในภารกิจกลางคืนเพื่อเปิดเผยตำแหน่งศัตรู โดยหัวรบจะกางร่มชูชีพและส่องสว่างเป็นบริเวณกว้าง อันที่ 4 หัวรบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในรุ่นใหม่ๆ มีการพัฒนาหัวรบที่สามารถปล่อยสัญญาณรบกวนวิทยุและเรดาร์ของศัตรูได้ในพื้นที่เป้าหมาย ในยุคปัจจุบันยังมีการพัฒนาจรวดรุ่นใหม่ๆ ที่ทำให้ระยะยิงจากเดิม 20 กิโลเมตร พุ่งทะยานไปถึง 45 กิโลเมตร โดยที่ยังใช้รถยิงคันเดิมได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณสามารถถล่มเมืองทั้งเมืองได้ โดยที่รถบรรทุกจอดอยู่นอกเขตสายตาของเป้าหมายอย่างสิ้นเชิง ในส่วนของราคาค่าใช้จ่าย และความคุ้มค่าเชิงต้นทุนของมัน คือสิ่งที่ชนะในเกมเศรษฐศาสตร์ของสมัยก่อนนั้น จรวดขนาด 122 มิลลิเมตร รุ่นมาตรฐานของ BM21 1 ลูก มีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,200 ถึง 3,800 ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าตีเป็นเงินไทย ก็ตกประมาณ 40,000 ถึง 130,000 บาทต่อลูกเท่านั้น ตัวรถและระบบแท่นยิงของ BM21 มีราคาอยู่ที่ราวๆ 400,000 ถึง 600,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 14 ถึง 21 ล้านบาทต่อระบบ และถ้าเป็นรุ่นปรับปรุงใหม่ที่ติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์เข้าไป ราคาอาจพุ่งไปถึง 53 ล้านบาท ฟังดูเหมือนแพง แต่ถ้าลองเปรียบเทียบกับขีปนาวุธนำวิถีสมัยใหม่อย่างไฮมาสที่ลูกหนึ่งอาจพุ่งสูงถึง 7 ล้านบาท จรวด BM21 จะกลายเป็นของราคาถูกไปทันที แต่ข้อเสียของมันคือปริมาณการยิง เพราะในการยิงเต็มพิกัดจำนวน 40 ลูก กองทัพต้องควักเงินจ่ายค่ากระสุนสูงถึง 5.2 ล้านบาท ต่อการกดปุ่มเพียงครั้งเดียว ซึ่งใช้เวลายิงไม่ถึง 20 วินาทีด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลที่ BM21 ถูกมองว่าเป็นอาวุธสำหรับกองทัพที่เน้นการรบอย่างรวดเร็วในระยะสั้น เพราะถ้าสงครามยืดเยื้อ ค่ากระสุนอาจจะบานปลายจนน่าตกใจได้เช่นกัน อีกทั้งความแม่นยำที่ไม่มากพอจะสู้ในศึกระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วทำไมอาวุธรุ่นนี้ถึงไปโผล่อยู่แทบทุกมุมโลก เรื่องนี้ต้องย้อนไปดูนโยบายการขายอาวุธของสหภาพโซเวียต ในยุคสงครามเย็น โซเวียตไม่ได้มองการขายอาวุธเป็นเพียงแค่ธุรกิจเพื่อหากำไร แต่พวกเขามองมันเป็นเครื่องมือขยายอิทธิพลทางการเมือง ในสมัยนั้น โซเวียตมีนโยบายขายอาวุธให้ประเทศที่เป็นมิตร หรือกลุ่มประเทศลัทธิสังคมนิยมในราคาที่พิเศษสุดๆ บางครั้งอาจจะลดราคาให้ถึง 20% หรือในบางกรณี ก็เป็นการมอบให้ฟรีๆ ภายใต้ข้อตกลงการช่วยเหลือทางทหาร เพื่อแลกกับการที่ประเทศนั้นๆ จะยอมเป็นฐานที่มั่นหรือพันธมิตรในการต่อต้านฝ่ายโลกเสรี ประเทศอย่าง เวียดนามเหนือ คิวบา เกาหลีเหนือ หรือกลุ่มประเทศในอาหรับและแอฟริกา คือลูกค้าหลักที่ได้รับ BM21 ไปใช้งานจำนวนมาก ระบบการชำระเงินก็มีความยืดหยุ่นสูงมากเช่นกัน มีตั้งแต่การจ่ายด้วยเงินดอลลาร์สดๆ ไปจนถึงการแลกเปลี่ยนสินค้า เช่น โซเวียตส่งเรือบรรทุก BM21 ไปให้คิวบา แล้วรับน้ำตาลทราย และส้มกลับมาเป็นการชำระหนี้แทน ความใจกว้างของโซเวียตในตอนนั้น ยังรวมไปถึงการมอบพิมพ์เขียว และใบอนุญาตให้มิตรประเทศนำไปผลิตเองได้ด้วย นี่คือเหตุผลที่เกิดรุ่นลูกรุ่นหลานอย่าง Type 81 ของจีน RM70 ของเช็กโกสโลวาเกีย หรือรุ่นที่กัมพูชาและประเทศเพื่อนบ้านเราใช้อยู่ในปัจจุบัน การกระจายเทคโนโลยีแบบไม่ห่วงก้างนี้เอง ที่ทำให้ BM21 กลายเป็นภาษาทหารสากล ที่ทหารทั่วโลกเข้าใจตรงกัน และทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่กำจัดได้ยากที่สุด เพราะอะไหล่และกระสุนนั้น สามารถหาได้จากคลังแสงแทบทุกประเทศในกลุ่มอดีตสหภาพโซเวียต จุดเด่นที่สุดที่ทำให้ BM21 ยังคงน่ากลัว คือยุทธวิธียิงและหนี ตัวรถบรรทุกสามารถขับเข้าสู่ตำแหน่ง ติดตั้งเครื่อง เตรียมยิง และยิงจรวดทั้งหมดได้ในเวลาไม่กี่นาที และทันทีที่จรวดลูกสุดท้ายพ้นท่อ รถบรรทุกจะรีบขับออกจากตำแหน่งเดิมทันที เพื่อป้องกันการถูกตรวจจับจากเรดาร์หาตำแหน่งปืนใหญ่ และการยิงโต้ตอบ เราจะพบเห็นเหตุการณ์นี้ได้ ทั้งในสมรภูมิอาเซียน หรือแม้แต่ในสมรภูมิแถบยุโรปปัจจุบัน มันมักถูกใช้เป็นอาวุธเบิกทาง ก่อนที่ทหารราบหรือรถถังจะบุกเข้าตี พื้นที่เป้าหมายจะต้องถูกปูพรมด้วยจรวด BM21 เพื่อทำลายขวัญกำลังใจ และทำลายการป้องกันเบื้องต้น แม้มันจะไม่มีความแม่นยำ แต่มันสามารถเอาชนะได้ด้วยปริมาณ และราคาที่ถูกกว่าหลายเท่าตัว ในช่วงยุคทองของสหภาพโซเวียต BM21 คือส่วนหนึ่งของหลักยุทธศาสตร์ Deep Battle หรือการทำลายล้างจากแนวหลัง กองทัพแดงไม่ได้มองว่า BM21 คืออาวุธสำหรับยิงหวังผลเป็นจุดๆไป แต่พวกเขามองมันเป็นเครื่องมือสำหรับสร้างความสับสนวุ่นวาย ลองนึกภาพสมรภูมิในแถบยุโรปที่โซเวียตเตรียมรับมือกับนาโต้ดู ยุทธวิธีของโซเวียตในตอนนั้น คือการจัดตั้งกองพลปืนใหญ่ ที่ประกอบด้วย BM21 นับร้อยๆคัน หน้าที่ของพวกมันคือการระดมยิงปูพรมลงไปในพื้นที่ที่คาดว่าจะเป็นจุดรวมพลของรถถังศัตรู ก่อนที่รถถังของโซเวียตจะบุกเข้าไปตีเป้าหมาย การยิงปูพรมนี้ไม่ใช่แค่ใช้จัดการทหารนับร้อย แต่คือการทำลายขวัญกำลังใจ และสร้างความสับสนวุ่นวาย จนฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถตั้งแนวรับได้ทัน และสมรภูมิที่ทำให้หลายประเทศต้องหันมาสนใจกับอำนาจของ BM21 Grad คือสงครามชายแดนระหว่างโซเวียตกับจีนที่เกาะเซินเป่าในปี 1969 ตอนนั้น ความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจคอมมิวนิสต์ตึงเครียดถึงขีดสุด กองทัพโซเวียตได้ตัดสินใจใช้จรวด BM21 ยิงถล่มกองกำลังทหารจีนที่บุกเข้ามาบนเกาะเพียงชุดเดียว ผลลัพธ์คือ ทหารจีนถูกถล่มอย่างรุนแรง จนต้องล่าถอยกลับไปในทันทีแบบไม่มีแผนรับมือ พวกเขาเหมือนพบกับความสิ้นหวัง ความไม่แน่นอน และสูญเสียขวัญกำลังใจ มันเป็นการทำลายล้างที่ปืนใหญ่ไม่สามารถทำได้ และนี่คือครั้งแรกที่โลกได้เห็นว่า นี่คือลูกเห็บเหล็กแห่งโซเวียต นอกจากนี้ในช่วงสงครามโซเวียตในอัฟกานิสถาน ช่วงทศวรรษที่ 80 BM21 ยังถูกดัดแปลงมาใช้ในสงครามแบบกองโจร แม้สภาพภูมิประเทศจะเป็นภูเขาสูงชัน แต่โซเวียตก็ยังคงใช้จรวดในการยิงถล่มช่องเขา หรือหมู่บ้านที่คาดว่าเป็นที่ซ่อนของกลุ่มมูจาฮิดีนจากระยะไกล ความน่ากลัวของมันในตอนนั้น คือเสียงของจรวด 40 ลูกที่แหวกอากาศมาพร้อมกัน มันสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาจนศัตรูขนานนามมันว่า ออร์แกนของสตาลิน และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในยุคนั้น คือมาตรฐานการฝึก ทหารโซเวียตจะถูกฝึกมาให้ทำงานเหมือนหุ่นยนต์ พลขับและพลยิงต้องประสานงานกันตั้งแต่วางระดับขาหยั่งไปจนถึงการหมุนหน้าปัดเล็ง ทุกขั้นตอนต้องเสร็จสิ้นภายในไม่กี่นาที เพราะพวกเขาเชื่อว่าความเร็วคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ยิ่งยิงเร็วและหนีเร็วเท่าไหร่ โอกาสรอดชีวิตก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น นี่คือรากฐานความดุดันที่ถูกส่งต่อมาจนถึงปัจจุบัน กลับมาที่กรณีศึกษาในภูมิภาคเอเชียบ้านเรากัน ในความขัดแย้งแถบชายแดน ที่เราเคยเห็นการใช้ BM21 ที่ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่การทำลายค่ายทหารเพียงอย่างเดียว แต่ใช้เพื่อทำลายการส่งกำลังบำรุง ด้วยความที่มันยิงได้ไกลและครอบคลุมพื้นที่กว้าง กองทัพที่ครอบครอง BM21 จะสามารถสั่งยิงถล่มเส้นทางลำเลียงอาหาร และกระสุนของฝ่ายตรงข้ามได้ทันทีที่ได้รับรายงานจากสายลับหรือโดรนตรวจการ การยิงเพียงหนึ่งชุด สามารถปิดถนนสายหลักได้นานหลายชั่วโมง เพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวถนนและซากปรักหักพัง อีกทั้งดินระเบิดหรือชนวนระเบิดที่ไม่เกิดการปะทุในทันที ยังคงเป็นหนามแหลมที่ตั้งไว้ จนกว่าหน่วยเก็บกู้ระเบิดจะเข้ามาจัดการ และในยุคปัจจุบันที่ระบบ Counter Battery Radar มีความแม่นยำสูงมาก ทำให้จังหวะที่มีการยิงจรวด BM21 ทุกครั้ง จะส่งผลให้เกิดความร้อนมหาศาล จนกลายเป็นเป้านิ่งให้ขีปนาวุธและปืนใหญ่ยิงสวนกลับมาได้ ภายในไม่เกิน 60 วินาที ดังนั้น ความเร็วในการหนีจึงสำคัญมาก ทหารที่ขับรถต้องเป็นคนที่รู้จักภูมิประเทศดีที่สุด ต้องรู้ว่ายิงเสร็จแล้วจะเลี้ยวเข้าป่าตรงไหน หรือหลบใต้หน้าผาจุดใดเพื่ออำพรางตัวจากกล้องตรวจจับความร้อน สุดท้ายนี้ BM21 Grad ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ แต่มันเป็นปริมาณที่มีคุณภาพในตัวมันเอง ความสำเร็จของมันพิสูจน์ได้จากการที่มันปรากฏตัวในทุกความขัดแย้งบนโลกใบนี้ ตั้งแต่สงครามเวียดนาม สงครามในแอฟริกา ไปจนถึงสมรภูมิหลายแห่งในปัจจุบัน และ BM21 จะเป็นบทเรียนสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์การทหารตลอดไป แล้วทุกคนล่ะ มีความคิดเห็นยังไงกับอาวุธรุ่นเก่าคันนี้ หรือใครมีข้อมูลเจ๋งๆ เกี่ยวกับระบบจรวดของไทยที่ใช้ต่อกรกับ BM21 Grad ได้บ้าง คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลย และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ